น่าจะใช้ได้อยู่นะ หมดกุ้งหนีหมด กว่าจะได้ตก กุ้งเล็กวันนี้กุ้งเล็กเยอะ หนังลอยน้ำลึกครับ ท่านผู้ชมโอ้โหไอ้แก่น้อยดูดิเนี่ยไอ้แก่นะ เนี่ยดูกล้ามมันดิ ยาวเชียว เราก็ไปปล่อยให้มันโตซะ มันยังไม่สมควร ไม่สมควรที่จะเอาตัวแค่นี้ น้ำจะหยุดแล้วมาไม่ทันน้ำ ไปอยู่ตลาดพระมา ถ้ามาทันน้ำมันเลือกได้เลือกหมายได้ มาไม่ทันน้ำแล้วมันเลือกหมายไม่ได้แล้ว อ้าวโอ้ได้เฉยเลย จะเก็บเบ็ดนะติดทั้งนั้น นี่ ไซส์ดี เนี่ยเดินหน้าไปหน่อยก็ ไม่ใหญ่ แต่ก็เร้าใจ ให้มันมีกินบ้างไม่เหงา ให้มันได้ติดได้อะไรมั่ง จะได้ไม่เหงา จับไปใส่มาม่าเลยมั้งดูที่จะเจอสักตัวไหม นี่มันก็ยังพอมีตัว มันยังพอมีตัว โอ้ยตัวน้อยหนึ่ง ค่อยมีกินหน่อย ให้มันไม่เหงาอะตัวเล็กตัวน้อย มันก็ไม่เล็กอะ ขายได้อยู่ ต้องยกเลยนะ ยกแบบกระตุกกระตุกเลย ยกนิ่มๆไม่อยู่ ยกกะว่า เกี่ยวตรงไหนติดได้ติดเลยอะไรแบบนั้นนะ นี่ไม่เข้าปาก <laughs> ติดโคนหนวดนี่ ต้องยกเลย ติดตรงไหนได้ก็ให้มันติดขึ้นมาเลย ตกเพื่อได้ ไม่ได้ตกเอาเท่ มันลึกมันก็สาวนานหน่อย ว่าเป็นไอ้แก่น้อยอีกแล้ว เอาไป หนีบคุซะเลือดเลย หน้าตก แก่น้อยเราก็ไม่เอาปล่อยไปก่อน ให้มันไปเจริญเติบโตมั่ง กุ้งเล็กเพียบ กุ้งไอเหลืองไซส์สวยไม่เจอเลย ดูดิ <laughs> ตลก กุ้งตกปลา มาแล้วค่ะกุ้งตกปลา นี่ ไว้ก่อน เดี๋ยวได้ตกแน่ปลา เนี่ยนะยกมั่วๆติด ยกดีๆไม่ติดนะ ให้ดูที่มันไปเกี่ยวตรงไหนมา อ๋อนี่เข้าปากแหม มีแต่กุ้งตกปลา เอาไว้ก่อน เมียหย่อนเบ็ดตกปลาไปคันยังเงียบอยู่เลย <laughs> ทั้งกุ้งทั้งปลามันหายไปไหนกันหมด กุ้งสวยๆก็หาย ปลาเคยเยอะเคยชุมก็หาย น้ำมันไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่ น้ำหญ้าเน่าในคลองนู้นมันออกมา สีน้ำตาลเลยนะ สีน้ำตาลเข้มเลย นี่ดีว่าน้ำขึ้นนะเนี่ยมันก็เลยใสช่วงน้ำลง น้ำพวกหญ้าพวกอะไร ยาฆ่าหญ้าอะไรมันออกมาจากคลองนู้นนะ กุ้งถึงได้หายหมดเนี่ย ใหญ่เหลือเกิน ปลา กลายเป็นลูกปลาแล้วนี่ ต้องเอา ติดมั่งนะข้างหน้าตกหน่อย ไม่รู้ไปไหนกันหมด ไม่ค่อยจะมีตัวเลย นี่แหละ มันจะเข้าตุลา มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ จะปลายฝนต้นหนาว แล้วมันก็จะเศร้า โศกสัน เดี๋ยว พอเดือนตุลามันก็ ช่วงออกพรรษา มันก็จะเจอฝนอีกระลอก แต่ไม่รู้ปีนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง เพราะมันจะเพี้ยนๆไปทุกปีแหละ น้ำเริ่มจะแรงกุ้งก็จะมากินแล้ว อยู่ตั้งนานไม่กินกัน ตัวใหญ่ๆสวยๆหายหมด เหลือแต่ตัวพอกินได้นี่แหละ ไซส์เดียวกันหมดเลย เจ้าพระคุณลุนช่อง สวยๆงามๆไม่รู้ไปอยู่ไหนกันหมด แต่ก็ขายได้อะไซส์เนี้ย ประเภท3ตัวขีดเนี่ยไม่เกิน30ตัวโล ยังพอขายได้อยู่ บางทีกุ้งเล็กมันเยอะก็ไม่ดีมันกินเหยื่อไวๆแป๊บเดียว มันเล็มเหยื่อลุย ลุ่งลิ่งหมด ตัวเล็ก กุ้งตกปลา แวว ปล่อยไปมั่ง อ้าว ลุงเหน่งปล่อยเบ็ดปลาไว้เนี่ย ไม่เห็นมีปลาอะไรมากินเลย <laughs> แต่ก่อนนี่ชุมนะ ปลา ปรากฏในตัว3ตัวโลอ่ะ ตัว4ขีดตัวละครึ่งโลก็เจอมาแล้ว เกือบโลก็เจอมาแล้วหัวเบิ่มเลยอ่ะ หัวใหญ่กว่ากำปั้นอีก เดี๋ยวนี้ไม่เจอเลย หายไปไหนหมดไม่รู้ มาอีกแล้ว เอาละ ขอให้มีกินให้มันได้มั่งเถอะจะเล็กจะใหญ่ สวยไม่สวยไม่สำคัญละ ขอให้ไม่เหงาพอ เนี่ยติดโคนหนวดขึ้นมานี่ มันเป็นยังไงมันไม่ค่อยกินนะ มาอีกแล้วนี่เป็นปลาท่านี่ ปลาตัวเล็กก็เยอะ นี่ไปเลย แหมถ้าสะบัดทิ่มนิ้วก็ให้นะ หาเรื่องปวดอีกแล้ว <laughs> ปลดเบ็ดอย่างนี้แหละ จับยก จะทำให้เบ็ดมันหลุดออกจากปาก <laughs> มันดิ้น ทิ่มจึ๊กให้ที่นิ้วโอ้โหปวดจี๊ดขึ้นสมองเลย อะไรเอ่ยปลาขยง นึกว่ากุ้ง มีปลามากินและตวง <laughs> แต่กินเบ็ดกุ้งไม่ยอมไปกินเบ็ดปลา เป็นปลาขยงท่านี้ ครับแค่นี้ก่อนละกันท่านผู้ชม ลุงเหน่งก็ขอ ยุติเพียงแค่นี้แหละ มันไม่มีตัว กุ้งมันเงียบเหลือเกินวันนี้ เงียบผิดปกติ สงสัยจะเป็นเพราะน้ำที่ออกมาจากสวนนู่นละมั้ง ออกมาจากคลองข้างในอ่ะ พวกน้ำเน่าเสียน้ำยาต่างๆอะไรมันไหลออกมา ก็ ทำให้กุ้งหนี และอย่างกุ้งก็ไม่กินเหยื่อแล้วช่วงนี้ ก็เลย ได้นิดเดียวได้น้อยเกิน ไม่เคยได้น้อยขนาดนี้เลย โอเคครับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ มาดูผลงาน ผลงานวันนี้ เนี่ย ดูได้แค่นี้เอง โอ้โห <laughs> น้อยที่สุดเท่าที่เคยตกมา ครับท่านผู้ชมก็ได้ประมาณนี้แหละครับ